หนักมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าเทคนิคนี้ครูให้ทุกคนใช้แล้วเงินเข้าจริงๆคนที่ไม่เชื่อไม่ต้องทำตามนะคะ เวลาคุณได้กระเป๋าไปใหม่ๆสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะนั่นคือการนะขอบคุณเขาก่อนนะคะว่าเขากำลังจะนำพาเงินทองมากมายมหาศาลให้กับเราอ่ะหัวใจรวมมาก่อนอยากรู้เทคนิคค่ะเดี๋ยวครูจะบอกให้นะคะตัวนี้กระเป๋าเรานะคะเขาเรียกว่ากินอย่างเดียวไม่มีถ่ายออกนะคะตูดไม่รั่วนะคะปากกว้างมากนะคะรับทรัพย์นะคะใส่เงินได้ประมาณ 350,000 ถึง 400,000 บาทเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเรียกว่านะคะงับเยอะนะงับใหญ่ปากกว้างดูดซับเก่งนะคะบอกเลยก่อนที่เราจะใช้กระเป๋านะถ้าเป็นกระเป๋าใหม่ๆกระเป๋าที่ใส่เงินไปแล้วใช้ไม่ได้นะคะกระเป๋าในกรณีที่เราใส่เงินไปก่อนที่ครูจะบอกวิธีนี้นะคะ ถามว่าดูดไหมดูดเงินแต่อันนี้เพิ่มให้เป็น special พิเศษสำหรับใครที่อยากจะให้เงินเข้าคาตาจริงๆนะคะครูบอกเลยว่าเทคนิคนี้ครูให้ใครใช้เงินเข้าจริงๆวันแรกที่ทำเลยนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่เชื่อไม่ต้องทำนะคะก่อนตอนกระเป๋ามานะให้คุณขอบคุณก่อนนะและรู้สึกเลยว่ากระเป๋าใบนี้นะคะจะนำพาเงินทองมากมายมหาศาลมาให้กับคุณนะเงินเข้าไม่มีออกเงินเข้าไม่มีออกค่ะเปิดปุ๊บนะคะเปิดกระเป๋ารูดซิปออกก่อนเลยค่ะและกวาดเงินเข้าซินแสทำแบบนี้นะกวาดเงินเข้าเงินเข้าทุกสกุลเงินไหลมาเทมามากมายมหาศาลเสร็จแล้วค่ะสิ่งที่คุณต้องเตรียมค่ะคือน้ำหอมพลังงานหินค่ะน้ำหอมพลังงานหิน6ขวดค่ะ6ขวดเลยค่ะคุณสาดเข้าไปในนี้เลยค่ะไม่ต้องเสียดายค่ะเปิดทุกทิศทุกทางเปิดทรัพย์ทุกสกุลเงินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเงินเข้าแล้วเงินเข้าอีกเงินเข้าซ้ำเงินเข้าซ้อนนะเป็นโรครวยเรื้อรังรวยซ้ำรวยซ้อนรวยแล้วรวยอีกรวยไม่รู้จักจบรวยไม่รู้จักสิ้นเปิดพระคลังสวรรค์เปิดสมบัติสวรรค์ใช้ไม่รู้จักหมดนะใส่ลงไปค่ะไม่ให้ใส่บัตรเครดิตอย่าใส่บัตรเครดิตนะให้ใส่แต่บัตรเดบิตได้บัตรเดบิตแปลว่าเงินของคุณโอเคอย่าใส่บัตรเครดิตนั่นหมายความว่าคุณกำลังพอกพูนหนี้แต่บัตรเดบิตคือบัตรที่เป็นจำนวนเงินของคุณเองนะใส่แค่8ใบพอถ้าเกินให้ใส่ด้านหลังนะ8ช่อง
8ช่องเท่านั้น
infinity นะเข้าแบบ เติมพลัง infinity นะคะเงินนะคะใส่เยอะแบงค์ใหญ่สุดให้ใส่หน้าสุดนะคะแบงค์พันไล่มา500แบงค์ร้อยแบงค์20นะคะไล่แบบนี้วิธีการเก็บนะคะหยิบกระเป๋า
ลักษณะของแบงก์อะครับลักษณะของแบงก์
ลักษณะของแบงค์หันหน้าออกอย่างนี้นะคะนี่อันนี้ดูนะหันหน้าออกแบบนี้ถ้าคุณสังเกตไหมเวลาเงินเข้าเนี่ยถ้าคุณกลับหัวอย่างเงี้ยอันนี้คือเงินออกเวลาคุณกด ATM อ่ะเงินจะเข้ามาแบบนี้ถูกไหมมาหาเราเหมือนกันค่ะถ้าคุณเอาเงินตีลังกาหรือไม่เรียงแบงค์นะคะนั่นหมายความว่าเงินคุณนะคะไร้ระเบียบเรียบร้อยและนะคะจะเข้าเข้าออกออกนะให้สังเกตดูที่นี่เป็นฮวงจุ้ยกระเป๋าการเงินนะคะ
เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เอากล่องมาสองใบเลยอ่ะวิธีการเก็บนะคะ สมมุติว่าคุณเรียงเรียบร้อยแล้วเหรียญนะคะ ใส่แค่8เหรียญก็พอที่เหลือเอากระเป๋าแยกเหรียญมานะคะ ปึ๊บเรารูดซิปปั๊บนะคะปึ๊บวิธีการเก็บอย่าเก็บหัวทิ่มอันนี้คือดูดเงินออกจากเรานะคะ เก็บเงินนะคะ ด้านหน้าอยู่นี่เก็บกระเป๋าเก็บตั้งขาตั้ง เพื่อให้เขาดูดเงินและเชื่อเลยว่านี่คือฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะอ่ะฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดเวลาจ่ายเงินทำยังไงดีคะครูคะจ่ายเงินนะคะ ไปหยิบช่องเงินที่น้อยที่สุดออกนะคะ หยิบออกไปปั๊บตอนเราจ่ายแล้วบอกว่า จ่ายเท่าไหร่ไหลกลับคืนมาเป็นร้อยเป็นล้านเท่าแบบนี้นะคะ ตอนจ่ายไปรู้สึกใจเบิกบานรู้สึกเลยว่าจ่ายเดียวเขาก็ดูดซับมาให้ใหม่ นี่คือเทคนิคที่ครูใช้แล้วเงินเข้าจริง ๆ ไม่มีวันไหนที่เงินครูสิตาไม่เข้าเลยสักวัน